เอาโทเค็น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 เอา โอ้กางเกงเคยได้แล้วนะทุกคน ฮัลโหลเจโจกราบสวัสดีผู้ชมทุกทุกท่านมาอยู่ข่อยบาเวจากช่องสายแจกห้าแสนซาวนะครับอยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับผู้ชม วันนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับก่อนที่จะไปดูกิจกรรมใหม่นะครับก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทุกคน Good GM นะครับเว็บเติมเกมออนไลน์นะครับที่คุ้มที่สุดในประเทศไทยนะครับในเว็บนี้นะครับก็จะมี บัตรการีน่าเชลนะขายบัตรการีน่าเซลแล้วก็ เติมเกมออนไลน์นะครับทุกคนแล้วก็จะมีสุ่มเพชรฟรีไฟสุ่มบัตรการีน่าเซลสุ่มบัตรทูมันนี่นะครับแล้วก็ของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายนะครับในเว็บนี้ แล้วก็วิธีโอนเงินนะครับวิธีโอนเงินเข้าเว็บนะครับโอนผ่าน True Wallet หรือว่ากล่องของขวัญนะครับทุกคนแล้วก็เติมผ่าน True Money นี่ครับเบอร์ Wallet นะครับผมแนะนำให้โอนผ่าน True Wallet นะครับทุกคนนะนะครับนี่นะครับผมก็จะมาโอนนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเข้ากับ เอ่อ เว็บนะฮะนี่ครับเลขอ้างอิงนะครับเลขทำรายการนะครับเราเอาเลขตรงนี้นะครับไปกรอกนะครับทุกคนนะนี่เลยนะฮะเราก็มากรอกตรงนี้นะครับกรอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับในเว็บนี้นะครับสุ่มเพชรฟรีไฟนะครับเพชรจะเข้าเกมทันทีเลยนะครับในเมื่อเราสุ่มเสร็จปุ๊บเพชรเข้าเกมทันทีเลยครับ วันนี้เสียงแปลกๆหน่อย <laughs> โอเค อยู่ในตู้ลัคกี้รอยัลนะครับ นี่ครับชุดใหม่นะครับแฟชั่นใหม่ เอฟ ซี เอ เอ็ม ซี สายสตรีม สายสติ๊ก ดิกทุกกว่าท่าทุกท้อง ทุกท้องท่าอะไรประมาณนี้นะทุกคน เซ็กสติ๊กคิงสติ๊กคิง เป็นชุดใหม่มาจากประเทศไหนไม่รู้นะทุกคน รอยสักตรงแขนนะครับ กิจกรรมนี้มาแปดวันเท่านั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้ามาดูหน้ากิจกรรม กันดีกว่านี่ กิจกรรมนี้มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับทุกคนมีชุดนะครับทุกคนนะ นี่ชุดนี้แล้วก็ ชุดนี้ ใช้โทเค็นนะทุกคนนะโทเค็นแรกนะครับทุกคน บอกเลยว่าของในนี้ผม ไม่อยากได้อะไรสักอย่างหนึ่ง เนาะ จริงๆนะ แต่ว่า ผมต้องสุ่ม ให้ดู สัก หน่อยหนึ่ง โอเค เดี๋ยว <coughs> เรามาสุ่มให้ดูก่อน ดีกว่านะทุกคนนะ นี่ ผมมีหมดแล้ว เหลือแค่ สามชุดนี่ผมไม่มี ผมจะสุ่มให้ดูแบบทีเดียวนะทุกคนนะ ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับทุกคน จัดไปครับ หกร้อยเพชรไม่มีส่วนลด มา ยังไงครับจังหวะนี้ สีม่วงมา เอาโทเค็น โทเค็น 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 เอา โอ้กางเกงเคยได้แล้วนะทุกคน สอง สี่ หก สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เอาผมได้ยี่สิบสองอันเสย อันนี้นะครับ โทเค็น อันนี้เรา ได้กี่โทเค็นแรกนะ จำไม่ได้แล้ว ห้าสิบโทเค็น ห้าสิบโทเค็นในสองครั้งอาจจะได้นะทุกคน แต่ไม่รู้ว่ามันเท่หรือเปล่า ถ้าใครอยากให้ผมเอาก็บอกนะทุกคนนะ ผมจะได้จัดให้ คือ มุมมองของผมคือผม ผมว่าไม่เท่เท่าไหร่ นี่ ทรงผม ไม่รู้ตัวละครใหม่หรือเปล่าเนี่ย ใช่ ดูดิ นี่ มันธรรมดามากทุกคน เต้นเต้นเต้นไปดิ อืม โอเค คลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปถ้ามีกิจกรรมอะไรใหม่ผมจะบอกอีกทีนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทุกคน